สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ วิธีการทำข้าวหมากครับ โดยส่วนผสมมีดังนี้ครับ ข้าวเหนียวครับ นี่คือข้าวเหนียวอัญชันครับ น้ำตาล แป้งข้าวหมากครับ ครับผม ต่อไป เราจะมาดูวิธีการทำกันเลยครับ เราจะนำข้าว ลงไปในอ่างผสมนะครับ จากนั้น ใส่แป้ง ข้าวหมากนะครับ และคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะ นำข้าวมาคลุกเคล้านะครับ คือพอนึ่งสุกแล้วนะครับ เราจะนำข้าว ที่นึ่งสุกแล้ว มาล้างหรือมาซาวน้ำนะครับ ให้เมือกข้าวออกจนหมดนะครับ ครับผม นี่คือวิธีการ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม จากนั้นนะครับ เราจะใส่น้ำตาลนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไป และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ข้าวหมากนี่คือ เป็น ข้าวหมากที่วิถีของชาวบ้าน ที่เขาทำกินกันนะครับ เราจะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าแป้งและข้าว และน้ำตาลจะทั่ว ครับ ครับผม หลังจากที่เราคลุกเคล้า ส่วนผสมข้าว แป้งข้าวหมากแล้วก็น้ำตาลแล้วนะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ครับผม ต่อไปนะครับผม เราจะมาทำข้าวน้ำอัญชันกันนะครับ ใส่ ข้าวที่เราแช่น้ำอัญชันไว้1 คืนนะครับ ซึ่งสีจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับผม จากนั้น ใส่แป้งข้าวหมากครับ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับ คลุกเคล้า แป้งข้าวหมากแล้วก็ข้าวให้เข้ากันครับ ครับผม จากนั้น แป้งข้าวหมากแล้วก็ข้าวนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ เนี่ยผมเพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ จากที่มันอร่อยอยู่แล้วก็จะให้อร่อยยิ่งขึ้น ครับผม หลังจากที่เราคลุกเคล้า ข้าวแป้งน้ำตาล นะแล้วนะครับผม เราก็จะมาบรรจุนะครับผม เริ่มการบรรจุเลยนะครับ เราจะไม่ค่อยใส่เต็มมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ให้มันมีพื้นที่นิดนึง ประมาณนี้ ครับ ครับผมนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ข้าวหมากของพวกเรานะครับผมหลังจากนี้นะครับเราจะพักข้าวหมาก ไว้ 2-3 วันถึงจะรับประทานได้ครับสำหรับวันนี้พวกเราขอจบคลิปการทำข้าวหมากเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ